ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ เนี่ยวากิว วากิวเขายังไม่ลงใช่ไหม
วากิวเหลืออีกข้างหนึ่ง
วากิวสุกไหมคะ วากิวสุกไหมคะเอามีเดียมมีเดียมนะคะอร่อย ของลูกค้า50 บาทนะคะ L ไม่
วากิว
คิวที่เท่าไหร่คะ20คิวที่เท่าไหร่ ของลูกค้าคิวที่20 20นานแล้วค่ะ จากวากิวเนี่ยค่ะเนี่ยลงอยู่บนเตาแล้วค่ะ อยู่บนเตาแล้วค่ะ เขาไม่เอาหอมเลยใช่ไหม ไม่หอมเลย ขอขนมปังลงให้ด้วยค่ะ
บอกผม
ชีสเบอร์เกอร์นั่นแหละ
ครับผม
L2
ครับ เบอร์ 22นะครับ
ไม่ถึงค่ะลูกค้าประมาณ15 นาทีก็ได้แล้วค่ะ15 นาที อบไข่แน่นๆนะคะ ไข่แท้นะคะพี่ไม่ได้
เอาชีสเบอร์เกอร์เนื้อวากิวครับ
เนื้อวากิวครับผม เบอร์ 23ลูกค้าชื่ออะไรครับ
ดิวครับ
คุณจิวนะครับ
ดิวเราเด็กนะ
คุณดิว
ต้องจ่ายตังค์ไว้เลยไหมครับ
เดี๋ยวก็ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวประมาณ15 นาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขายดีนะพ่อค้าเนาะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราไม่ได้มองเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อเบอร์เกอร์น้องกัน
น้องกันได้แล้ว
จ่ายไว้แล้ว
โอ้โหร้านเล็กๆแต่คนสั่งเยอะมากนะฮะดูเมนูเขาก่อนนี่
ขอบคุณมากค่ะ
วากิว
เบอร์เกอร์ แซ่บๆอร่อยๆหอมกรุ่นนะฮะย่างตรงนี้หอมตรงนี้เลยนะ
ตอนนี้มี2 อัน
นี่ถ้าเป็น150
มีเดียมนะพี่
ครับยาก
มีหมูมีเนื้อใช่ไหม
มีเนื้อโคขุน
มีเนื้อมีหมูครับ
ค่ะเนื้อโคขุนแล้วก็เนื้อวากิวค่ะ
เนื้อวากิวญี่ปุ่นก็มีนะ
วากิวออสเตรเลียค่ะ
วากิวเป็นออสเตรเลีย
อ๋อออสเตรเลียออสเตรเลีย มาไกลกว่านั้นอีก
ใช่
วากิวออสเตรเลียก็มีนะครับ อ่ะพอค้าทอดเอาไว้หน่อยไม่ทันแล้ว เอาแบบ medium นะไม่ใช่ black black medium นี่โอ้ยเขาส่วนผสมเขาหลายชั้นมากเลยนะ ชั้นแรกคือผักใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นผักสลัดค่ะ
นี่ ชั้นที่สองคือ
ชิเล่แล้วก็มีหอมผัด เนยค่ะ
อ๋อ หอมผัด เนย
Caramelized onion แล้วก็เป็นหอมสดค่ะ
ครับ หอมสด แล้วก็จะเป็นชิ้นของเนื้อใช่ไหม ชั้นต่อไป
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นเนื้อสัตว์ค่ะแล้วก็
เนื้อสัตว์
จะเป็นซอสอันนี้จะเป็นซอสของที่ร้านเองค่ะ
เห็นมีชีสด้วยไหมครับเห็นมีชีสเป็นชิ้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 นอ่ะ
มีชีส ชีสด้วยค่ะถ้าลูกค้าใส่ชีสก็ใส่ด้วย
อ๋อ ถ้าสั่งชีสก็ได้ อยู่ถนนคนเดินนะครับขายประจำเลยนะที่นี่นะฮะ
อยู่ตรงนี้ประจำเลยค่ะ
อยู่ตรงท้ายๆตรง
ใช่เต็นท์แรกเลยฝั่งโรงแรมมนทะเลค่ะ
เต็นท์แรก มนทะเลมนทะเลเต็นท์แรกๆเลย
ลูกค้าบอกได้เลยค่ะ ดูเมนู
เนื้อ
อ๋ออยู่ตรงนู้น เนื้อหนึ่งหมูหนึ่งไซส์ L นะคะ
เนื้อวากิวครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอวากิว
อันนี้วากิวออสเตรเลียครับ
ไซส์
ออสเตรเลียเลย
L ขนาด พี่วีอันไหนไซส์ L บนเตา
อ๋อนี่
อันที่ไม่มีชีสนะคะลูกค้าจะเป็นไซส์ L อันกลางจะเป็น
เบิร์น
XL ค่ะ
อันนี้ชีสนะครับ
อันขวา XL ครับ
อันขวา XL ค่ะ ถ้า L 80 กรัม XL 120 กรัมค่ะ
จะต่างกันที่ขนาดเนื้อสัตว์ครับขนมปังเท่ากัน
L หมู L ชีสไหมคะ ชีสด้วยเนื้อ ด้วยไหมคะ
ลมแรงลมแรง
เนื้อก็ชีสเหมือนกันใช่ไหมคะ ชีสไหมเอ่ย ชีสจะเป็นเชดดาร์ค่ะลูกค้าแบบนี้เลย เนื้อสุกไหมคะ เนื้อสุกค่ะ ได้ค่ะลูกค้าเบอร์24นะคะ หมู L ชีสหนึ่งเนื้อ L ชีสหนึ่งนะคะเบอร์24
จ่ายตังค์ไว้ก่อน
พ่อแจกลูกค้าจ่ายตังค์
อันนี้คือบิลนะที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับนี่
จ่ายแล้ว
ย
ฮะ
ั
ขายดีนะฮะ
ง ตังเนี่ยพี่ลูกค้าเนี่ยค่ะ
140
เขียนตัว P ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวให้พี่เขาจดให้
สักครู่นะครับ นะ
ใส่แตงกวาดองไหมคะ
อันนี้วากิวเหรอ่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้เนื้อโคขุนครับ
โคขุน
ลูกค้าบอกค่ะเดี๋ยวจดให้ลูกค้าจะได้ไม่ต้องจับปากกาค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
140ครับผม
ก็ว่าจดน้องผู้หญิง
เดี๋ยว
เปิดไม่ออกอ่ะ
อ๋อใส่แตงกวาดองด้วย
ต่อไปเบอร์19แล้วก็เบอร์20นะคะ
ลูกค้าก็จะมายืนหน้าร้านแล้วก็สั่งแบบนี้นะครับ ออเดอร์นะ
ก็จดออเดอร์ลูกค้าหน่อยที่หน้าร้าน
double ชีสเบอร์เกอร์ไม่เอาหมู
น้อง เดี๋ยวไป ครับผม หมูหรือเนื้อดีครับ
เนื้อครับ
XL หรือ L XL double ชีสเบอร์เกอร์เนื้อ XL ไม่หอม
ครับ
ครับ
คิวที่เท่าไหร่
คิวที่25ครับ
25เดี๋ยวผมมาเอานะครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวีครับ
คุณวี บางทีลูกค้าลืมเลข
25
25ครับ รับอะไรดีครับ เนื้อขนาดไหนดีครับ เนื้อ XL ใส่ชีสไหมครับผมชีสด้วย
ได้แล้วค่ะนี่ได้พอดีเลยค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่
หนูมา
สอง
ได้ค่ะ
ของพี่เบอร์26ครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ตาย
พี่ต่าย
26
มันเผื่อลูกค้าลืมเลข
อันนี้ของพี่สาว แฟนครูจุ๋ม
ฮะ
สั่งไว้ก่อนนะคะ เนื้อ L ชีส medium
ทำมีเดียมเลย
วันนี้เปลี่ยนเป็นวากิว3ค่ะแล้วก็เนื้อ
วากิว 3
L1
อืม
วากิว3
ค่ะ
เนื้อ L1 นะคะ medium rare ทั้ง 3 สี่เลย
ค่ะ มีเดียมแรทั้งสามค่ะ แล้วสี่ค่ะทั้งสี่
4
สี่พอดีตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ มัสตาร์ดเยอะๆค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับพี่
มัสตาร์ดเยอะๆที่เบอร์27นะคะ พอลูกค้าเบอร์27นะคะ
เบอร์27
ต่อไปเบอร์20ไม่เอาหอมสด ใส่หอมผัดได้
พี่เข้าไปไหนแล้ว
ไปซื้อน้ำค่ะ
จ่ายเงินแล้วเรียบร้อย ของวันอาทิตย์ก็จ่ายแล้วนะแม่
เขียน
เขียนไปแล้ว วากิวทั้งหมด3อัน 3อั
วากิวของลูกค้าเบอร์ 27จ้ะ3แล้วก็เนื้อ L ชีส1เบอร์ 20ได้แล้วค่ะ หมู L ไม่ชีสไม่หอมสดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปเบอร์ 21ค่ะ เบอร์ 21ได้แล้วค่ะ หมู L ไม่ใส่หอมสดหรือว่าไม่หอมทั้งสองอย่างเลย ไม่หอมทั้งสองอย่าง เนื้อ XL Double Cheese นี่คือใส่ผักได้ทุกอย่างนะคะ ค่ะ รับอะไรดีคะ หมูชีสค่ะ ไซส์ L หรือ XL เอ่ย หมู XL ชีส1
อืม
เดียวเนาะ ไม่ผัก ไม่ผัก เบอร์ 3ใช่ไหมคะ ไม่หอม2ลูกค้าเบอร์ 28 นะคะ
ตัดใจ
ตอนนี้กำลังส่งเบอร์ 21 กับ 22 ค่ะ ไม่หอมเป็นหมู L double cheese
ของเก่งเบอร์อะไร วากิว วากิวอยู่อันเนี้ย เออขออาย
อ๋อได้แล้วนี่ไง นี่ เบอร์ 4ใช่ไหมซอสน้อยขนมปังกรอบๆหมูแห้งๆ เพิ่มเบคอนได้แล้วค่ะ
เนื้อวากิวครับ
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
สองครับ
อันนี้พริกไทยใช่ไหม
พริกไทยดำครับ
อ๋อวากิวพริกไทยดำ
เกลือใช้ฮิมาลายันสีชมพู
โอ้โห
แล้วก็พริกไทยดำอันนี้ปลูกเองที่บ้านเลยครับ
อ๋อ ออร์แกนิก
ออร์แกนิกครับ
เขาเรียกว่าเนื้อวากิว
ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลีย แล้ว เป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าสำเร็จแล้ว
ขายแค่ชิ้นละ150 บาทครับที่นี่
อ๋อ150 บาท
ครับ
150 บาท
จะมีชีสให้หนึ่งแผ่นเป็นชีสเบอร์เกอร์
อ๋อถ้าเป็นเนื้ออะไรโคขุนเท่าไหร่ครับ
โคขุนจะเริ่มต้นที่70 บาทครับเป็นไซส์ L
อ๋อถ้าใหญ่สุดเท่าไหร่
ใหญ่สุดจะเป็น High Tower เนื้อโคขุน
โอ้
250 บาทก็คือ
โอ้ High Tower เลย
จะเป็นเนื้อไซส์ XL 2 ชิ้น แล้วก็ขนมปัง3
อืม
ชั้นครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเชดดาร์ชีสมอสซาเรลล่าชีสไข่ดาว สูงประมาณนี้
เหรอ 250เหรอ
ครับ 250ครับ
อ๋อพ่ออันหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเอาเดี๋ยวอุดหนุนหนึ่งอัน
ฮะ ได้ครับ สวัสดีครับ
<laughs> พ่อค้ามารยาทดี
เดินอยู่ครับ
แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น XL Double Cheese
อ่า
เนื้อ XL Double Cheese ใส่ผักให้ทุกอย่าง
แม่
ใส่มัสตาร์ดไหมคะอันนี้
ได้หมดครับ
แม่ของพี่โจ เอาไฮทาวเวอร์
ทาวเวอร์ แล้วหมูเท่าไหร่ครับพี่ เบอร์เกอร์หมูเท่าไหร่ครับ
ครับ
เบอร์เกอร์หมูเท่าไหร่ครับ
เบอร์เกอร์หมู หมายถึงเริ่มธรรมดาใช่ไหมครับธรรมดาจะเริ่มที่50
ที่ว่า
บาทจะเป็นไซส์ L ครับไซส์
อ่า
L ก็ไซส์นี้
เอาประมาณนี้
แล้วก็เพิ่มชีสเพิ่มอะไรก็ราคาเพิ่ม
ประมาณเท่าไหร่เพิ่มทุกอย่าง
ถ้าเป็นไซส์
รวมกันเลยนะคะ
L ราคามันจะ
70ที่595 บาทนะคะ
ถ้าเป็นหมูจะเริ่มที่50 บาทไซส์
50
L ก็จะมีชีสเบอร์เกอร์ double cheese burger The Battle Cheese The Battle Cheese นี่จะใส่เชดดาร์ชีสแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสครับ
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีป๊อปอายเบอร์เกอร์ป๊อปอายเบอร์เกอร์นี่ จะใส่ผักโขมด้วยแล้วก็เป็นมอสซาเรลล่าชีส
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็คือไซส์ L อันนี้คือ XL
สแกน
มีหมูมีเนื้อครับ
XL ใช่ไหม
ครับ แล้วก็
เอา หมู XL หนึ่งด้วย
ตัวมัน หมู XL
หมู XL ไม่ใส่ผักเด็กเด็กเด็กไม่กินผัก
หมู XL ไม่ใส่ผักใส่ชีสได้ไหมครับพี่
ได้
หมู XL ชีสหนึ่งไม่ผัก
สองก็ได้พี่
ครับผม
สอง อีกอันนึงปกตินะใส่ปกติได้อีกอันนึงที่เด็กไม่ใส่ผัก
ไม่ผักหนึ่ง
อ่า
805 บาท ขอบคุณมากค่ะ
แล้วตัว
เออ
tower เนื้อนี่ครับ
เนื้อ เอาด้วยเอาด้วย นี่
ก็มีค่ะ 120 บาทค่ะ หมู L ชีสอันละ60 บาท ใช้มาหลายร้านแล้วกลัวไม่พอ ให้ลูกค้าหน่อย
120
120ใช่ค่ะ
อะไรนะครับ เนื้อมีนะครับ
ว่าไม่ได้ทำเอง
อ๋อ
อืม
ถนนคนเดิน ยืนไม่ค่อยไหวแล้วครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ เบอร์23 คุณบิว
เงินเข้าเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงมาฟังอยู่นี่แล้วจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แบงค์เหรอ
ไม่ใช่น้องเนี่ยชื่ออะไรที่กลางเต็นท์
อ๋อ